นี่เด๋มันเล็บหน่วยเรียวๆนี่อันเดียวกันไหม เป๋ๆยาวๆนี่
พันอะไรน้อง
คือสีหวาน
เอาจะเว้าชื่อเนื้อพันไง
มันก็สี
อะไร
อัมเฮดดา
อัมเอ็ดดาฮาน
อัมเอ็ดดาฮาน
แม่นบอก เอาจะเว้าด้วยเว้าถึงอยู่ แม่ค้าก็มีหน้าที่ขายอย่างเดียวพันก็ยังบ่จัก
หนูมาขายแทนจ้ะ
ขายแทนแม่บ่ แม่ค้างามๆพี่น้องเบิ่งแงงท่าเด้อเดี๋ยวบ่าวได้สิจกเงินก่อนแป๊บหนึง เอ้าผู้บ่าวผู้แววกายไปกายมานะครับผมมาแวะซื้อผู้สาวเด้อ บ่แพงเนาะน้องหล่าเนาะ
หกสิบเอาเงินทอน
อ่ามันมาเด้อ ครับ
ไป